ข่าวเด่นวันนี้ Online ค่ะ วันนี้เราพบกับคุณโอ๊ตและคุณเอสแห่งเรือนคุณชายค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ก็สวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับเลยคุณชายครับผม
สวัสดีครับเอสครับ
ค่ะทำมงกุฎตั้งแต่ละจังหวัดต่างๆเนี่ยในการประกวดมิสแกรนด์นะคะ ตอนนี้รับไปกี่จังหวัดแล้วคะ
ก็ตอนนี้เบื้องต้นที่เราได้วางแผนไว้ก็รับประมาณ30จังหวัดนะครับณตอนนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เหมือนของนครนายกวันนี้ครับก็อันนี้จริงๆของนครนายกเนี่ยเสร็จตั้งแต่ปลายปี
อืม
2022 ก็คือในขณะที่ประกวดของ Miss Grand Thailand ก็มีการได้พูดคุยกันเบื้องต้นสำหรับปีนี้อะไรเงี้ยครับก็ปีนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราค่อนข้างรับหลายจังหวัดแล้วก็มีทีมมิสแกรนด์เนี่ยก็เริ่มหลายๆจังหวัดเนี่ยเริ่มแถลงข่าวเริ่มจัดประกวด final กันแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยทุกอย่างมันก็เลยต้อง
ไหวนิด
ไหวนิดนึงครับผมแต่ก็ยังมีเวลามาร่วมงานแถลงข่าวแล้วก็ร่วมงานในหลายๆจังหวัดนะครับแต่บางจังหวัดก็ไม่ได้ไปเพราะด้วยงานที่เร่งรัดจริงๆครับผม
ค่ะ เท่ากับว่ามงกุฎมิสแกรนด์นครนายกนี่เป็นมงกุฎแรกของปีนี้เลยที่ได้ที่สำเร็จแล้ว
ใช่ครับใช่ครับจริงๆ คุยกับคุณกิ๊กพีดีไว้ เมื่อปี 2022
ค่ะ
ว่า ในปี 2023 เนี่ยเราก็จะอยากทำมงกุฎเรือนใหม่แต่ด้วยความที่ระยะเวลา หรือมีสปอนเซอร์รายเดิมอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ปีนี้ก็เลยนำมาใช้ปี 2024 มันก็เลยทำให้มงเนี่ยเสร็จเร็วกว่าปกติ
ค่ะและการรังสรรค์ของมงกุฎและมีคอนเซปต์อะไรของมงกุฎนี้ที่เราคิดว่าจะให้มันเป็นอะไรมงกุฎที่โดดเด่นมาก
จริงๆของมันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดมากกว่าครับว่าแต่ละจังหวัดนี้เป็นยังไงอัตลักษณ์ยังไงจุดเด่นของจังหวัดนั้นๆบางจังหวัดก็นำคำขวัญบางจังหวัดก็นำของดีมาอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็จะรู้จักในมงของเรือคุณชายในนามของมงอัตลักษณ์มากกว่าเงี้ยครับได้ชูความเป็นจังหวัดมากขึ้นครับผม
จุดเด่นอันนี้คือคะเพชรสีอะไรยังไงใช้อะไรคะ
ตัวเพชรพลอยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคอนเซปต์ของแต่ละจังหวัดด้วยแล้วก็แต่ละแบบด้วยครับว่า จังหวัดไหนมีวางคอนเซปต์ยังไงอาจจะใช้สีประจำจังหวัดสีดอกไม้ประจำจังหวัดอะไรเงี้ยฮะหรือว่าสีธงประจำจังหวัดหรือสีที่ PD ชอบหรือกองชอบอะไรเงี้ยมากกว่านำมาใช้อะไรเงี้ยครับ ใช่
พี่ก็ได้ชมอยู่แล้วก็คิดว่างดงามมากเลยนะคะแบบ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหแบบว่าอลังจริงๆเลยค่ะว่าใครที่เป็นเจ้าของมงวันนี้คงจะปลื้มใจที่สุดเลยละค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงๆ ตอนนี้หลาย ๆ จังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดมีเซอร์ไพรส์หมด เพราะว่าแต่ละจังหวัดปีนี้ครับจะบอกว่าการแข่งขันด้านมงกุฎเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเซอร์ไพรส์ทุกจังหวัดครับ ในส่วนที่เรารับไว้แล้ว 30 กว่าจังหวัดเนี่ยเซอร์ไพรส์หมดเลยครับ ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ครับ
ฝากอะไรไว้กับแฟน แฟนข่าวเด่นนะคะว่า
จริงๆฝากเพจนะครับเป็น มงกุฎเพชรเรือนคุณชายนะครับ สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ จะมีผมเนี่ยจะเป็นคนตอบเพจให้เอง ทุกๆคำถามจะมีคำตอบให้เสมอครับ เพจมงกุฎเพชรเรือนคุณชายครับผม
ใช่ครับผมใช่
เพจมงกุฎ
ใช่
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
ะ
ครับขอบคุณคครับ
ครับขอบคุณ